สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีมาพบมาพอกับช่องน้องเพลงฟาร์มปันน้ำใจให้เก่านะครับ อันนี้ก็คือเป็ดน้อยนะครับอีกแม่นึงนะครับเมื่อนี้สิพามาเบิงมาอัปเดตเป็ด น้อยน่ารักนะครับเป็ดกำลังเบาะนะครับ ชุดนี้ผมก็จะเลี้ยงไว้นะครับเพราะว่าบ่มีเป็ดขายให้เพิ่นแล้วนะครับ <laughs> บ่มีเป็ดขายให้ลูกค้านะครับลูกค้า อ่า บ่มีเป็ดเนาะเป็ดไอ้ลาบนะครับ เป็ดไงก็เลย สิเลี้ยงไว้นะครับซุ่มนี่แม่มัน แม่มันออกไปหากินครับมันบ่สนใจลูกอันนี้ก็กำลังเบาะครับ อันนี้ก็สอง สองตัวคือกันครับสองตัว สองแม่นะครับ นี่กำลัง มีร่องรอยนะครับ กำลังมีร่องรอย นี่อยู่น้ำกันนะครับบ่รู้ว่าสิได้จักตัวดอกมีสองตัวมัน บ่ดีนะครับถ้ามันแมบพร้อมกันสองตัวเนี่ย นะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุด แม่พันธุ์นะครับที่ผมเลี้ยงไว้ อันนี้คือชุดเดือนหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยเดือนหนึ่งที่มีอยู่สี่ตัวนะครับ อ่าชุด เดือนกว่าเนี่ยอยู่ข้างนอกอ่ะมีเก้าตัวนะครับ ชุดเดือนกว่ามีเก้าตัว ชุดนั้น นะครับ คุณเรียนน้ำนี่คุณ ผมได้เอาลง ลงแล้วนะครับ เอาลงดินแล้วเพราะว่า รองรับนะครับ มอง อนุบาลก็บ่พอนะครับ นี่ชุดนี้ก็สิ ชุดสามสี่อาทิตย์ สามอาทิตย์นะครับประมาณสามอาทิตย์ ครับ ซุ่มสองมือก็มี ซุ่ม อาทิตย์หนึ่งก็มีนะครับเพราะว่า มันปนกันนะครับ ปนกันมานะครับปนกันออกจากแม่ ที่แม่ อยู่ห้างห้างพูนห้างแรกๆพูน ห้างแรกๆห้างอยู่หัวมุมนะก็ สองตัวครับ สองตัวแต่ว่าได้ประมาณจะห้าตัวนี่แหละ ออกลูกได้ห้าตัวนะครับก็เลยมาร่วมกันกับของแม่นี่นะครับ แม่ขาวนี่ นะครับของแม่ขาว นะครับของแม่ ไอ้ นั่นออกไปพูดแล้ว นะครับ ก็สิอยู่นี่อีก สองแม่นะครับสองห้าง นะครับที่กำลัง ไข่ นะครับอันนี้ก็เขาก็เขาก็ไข่เขาก็แมบครับ อันนี้สิเบาะคือกันครับนี่ ห้อยแตกแล้วคือกัน นะครับแม่มันหายนิดนึงครับตัวนี้ ห้อยแตกมีห้อยแตกห้อยยังแล้วคือกัน นะครับเจ็บเจ็บด้วยมันยำกัด ถ้ามันจิก นะครับตุ้มนี่ก็แตกไปแล้ว อันนี้เพิ่งกำลังไข่ไหม สองหน่วย ไข่ไหมบุรุษที่ไข่อีกบุ นะครับไก่เข้ามา ไก่ก็เข้ามามากวน นะครับ ไก่แม่ลูกอ่อน แตกไปกับบ่ยั่ง แก้ปัญหาบ่ได้ครับเป็ด มันจะมีเป็ดตัวหนึ่ง อ่าที่มันกินไก่หน่อยอยู่ผมแก้ปัญหา ก็สิแก้ปัญหาอย่างใด สิลาบกะ อันนั้นสิขายกะ การผมก็ยะผมคิดว่าผมจะขายออกอยู่ ก็มีคนมาซื้อนะครับ ตัวเดียวนั่นละ นะครับที่ มัน อ่า ตัวที่มันไข่อยู่ในไหไหนี่แหละ ตามที่ผมเบิ่งอยู่นะครับ ไก่เป็ด ก็ถือว่า อ่ากำลังออกนี่ครับเห็นมั้ย ออกมากก็เหลือตัวเดียวเพราะว่าเป็ดไปไล่กิน บางทีแต่พี่เห็นที่นี่เนี่ยเห็นตัวตัวดำนั่นละ ตัวแม่คือกันนี่อยู่ไสวุนี่ ลีอยู่แก่ไดวุ คุณ ไปลีอยู่คุณ พี่น้อง ไปลีกินนั่นบ่กล้ามากินมันถือ ผมหาย ผมไล่ค่ะ ครับ อันนี้ก็เหลือสองตัว อันนี้ก็เหลือสองตัว ตัวนี้ก็ สองแม่เนี่ยได้ประมาณหกเจ็ดตัวได้เหลือลูกตัวเดียว ทิมลูกเบิด เอาแยกออกไปข้างนอกคุณก็ไปทิมลูก นะครับ เอาไปใส่ไว้อันนั้นมันบ่มีฝาปิดพี่น้อง ผมเฮ็ดพอดีปานใด เดี๋ยวพามาเบิ่ง หมออนุบาลหมองนี่ผมเฮ็ดบ่ดีผมว่าสิแก้ไขใหม่อยู่ เฮ็ดแบบเฮ็ดผู้เดียวมันเฮ็ดลำบากเฮ็ดยากนะครับ เพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวก็เลยเฮ็ดยากลำบากอยู่นี่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าตัวครับพี่น้อง นี่ ยี่สิบกว่าตัว ต่างกันอายุอายุมือครับ ต่างกันอายุมือ บางตัวอาจจะ สองอาทิตย์บางตัวอาจจะสามมือบางตัวอาจจะสี่มือห้ามือ นะเพราะว่าออกมาบ่พร้อมกันนะครับ เอาออกจาก กล่องก็มี เอาออกจากกล่องฟัก ตู้ฟักของเรา นะครับอันนี้ก็คือชุดเดือน นี่ชุดเดือนนี่มีสี่ตัวนี่ชุดก้อนหนานั่น นะครับชุดชุดอ่า ซุ่มนั่นนะครับชุด ชุดรุ่นซุ่มนั่น รุ่นข้างนอก อนุบาลกับอนุบาลไว้ใส่ไฟไว้ก่อน ผมยันผมได้ต่อเฮ็ดใหม่อีกอยู่ คุณ ตีกันตีกันนะครับ ประมาณนี้ ให้อาหารแล้วอาหารก็เป็นห้ำ ห้ำล้วนๆนะครับ อาหารก็เป็นล่ำล่ำล้วนๆนะครับชุด นี่ประมาณ เป็ด อีกเกือบสี่สองเดือนแล้ว ชุดนี้ เป็ดชุดนี้ นะครับ สี่สองเดือนแล้ว สิประมาณนี้ นี่ละ พอพัน พอพันผมมีไว้สามโตนะครับเพราะว่าเป็ด อ่าสาม อ่าหนึ่งต่อห้านะครับ เป็ดแม่สิบห้าตัว นะครับเป็ดแม่พันธุ์สิบห้าตัว อ่าผมใช้อัตราหนึ่งต่อห้านะครับ หนึ่งต่อห้าแต่ก็ได้บ่ อันนั้นปานใดนะครับ นะได้บ่เต็มที่ปานใดนะครับ เพราะว่าไข่บางตัวก็ซ้อนกันซ้อนกันก็เน่า นะครับเอามา ฟักก็บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเน่า นะครับเอามาใส่ตู้ฟักก็บ่ได้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกหน่วยนะครับ ให้มันฟักเองบัดนี้ ซอยซ้อนกันผมก็ให้ฟัก เองประมาณจะเกือบยี่สิบหน่วย สิบกว่าหน่วยก็แตกได้สี่ห้าหน่วยเพราะว่า มันแย่งกัน แย่งกันฟัก แตกสี่ห้าหน่วยสิหกเจ็ดหกหน่วยเจ็ดหน่วยจังซี่ นะครับก็บ่พอสิได้แตกสี่หน่วยสามหน่วยก็มี <laughs> บ่พอสิได้เต็มที่นะครับ นี่ละ เลี้ยงเป็ดก็ได้ มันบ่ได้เต็มที่ครับพี่น้อง บ่คือถามถ้าตัวใดที่มันฟักเองอะคืออย่างนั้นมันได้อยู่ มีสิบสองตัวสิบสามตัวสิบสองหน่วยสิบสามหน่วยก็สิ อ่าได้อยู่ นะครับเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแตกอยู่สิบ สิบหน่วยสิมีสิบสองหน่วยแตกอยู่สิบหน่วย สิบสองหน่วยเป็ดผมสิ ไข่บ่ดกปานใดนะครับ แม่ละประมาณสิบขึ้นสิบหน่วยสิบเอ็ดหน่วยสิบสองหน่วย สิบสามหน่วย นะครับสิบสองหน่วยสิบสามหน่วย สิอยู่ประมาณนี้ นะครับ แต่ละแม่ สิบ่หลายปานใดนะครับแต่ละแม่สิได้ประมาณตกแม่ละสิบ หน่วยละสิบฟองสิบเอ็ดฟอง ครับ เป็ดมาหลากหลายสายพันธุ์นะครับ นะเอามารวมกันมีบาบารี่มีเป็ดเทศมาผสม ผสานซึ่งกันและกันอยู่ร่วมกันนะครับ นี่ละ เฮาก็ เลี้ยงไว้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก่อนที่จากกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับ ผมก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใดนะครับ นะครับเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาได้มาเบิ่งได้มาเฮ็ด ปานใดก็เลี้ยงแบบง่ายๆบ้านๆ นะครับเลี้ยงแบบง่ายๆเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับเอา สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ